เด่น7นะครับ เด่น7นะเพราะ7ล่าง7บนให้ลอง8เด่น7ลอง8ครับ รัฐบาลไทยงวดนี้เด่น7ลอง8ถามว่า82เนี่ยมันออกไปแล้ว782ตัวเดิมเนี่ยมันออกไปแล้ว67มันก็ออกไปแล้วนะครับแต่ผมจะให้ระวังนะครับจะให้ระวังนะครับเลข6อีกตัวหนึ่งเพราะมันไหลมา3งวดแล้วครับ มันไหลมา3งวด2ตัวที่เหลือผมขอใช้สูตรส่วนตัวนะครับขออนุญาตนะครับใช้สูตรส่วนตัวผมคิดว่ารัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ1กันยายนจะออกเลขคล้ายๆเดิมแต่จะออกเลขนะครับฟังนะครับออกเลขเพิ่มแต้มหรือลดแต้มเท่านั้น เพิ่มแต้มหรือลดแต้มเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ6 8งวดนี้ระวังได้ระวังนะครับ2ตัวล่างอันนี้ผมใบ้ให้เลยนะหน้าไลฟ์สดนะครับส่วน3ตัวเนี่ย7 8 2 7 8 3ให้ระวังโอเคนะโอเคนะมาดูใบคำนวณกันต่อ7 6 8นะครับรัฐบาลไทยงวดนี้7 6 8ให้ระวัง3ตัวบน นะครับตัวที่เป็นตัวรองนะครับผมจะค่อนข้างมั่นใจว่า7งวดนี้ยังอยู่ครบเหมือนเดิม6ให้ระวัง8กับ2ผมจะให้ใส่เลข2อีก1ตัว และให้ระวัง3 8นี่คือแนวทางรัฐบาลไทยเวลาผมคำนวณคนเดียวผมจะเขียนได้คล่องและง่ายมากเพราะผมเข้าใจผมคำนวณมาหลายปีมากๆและทุกงวดผมจะคำนวณรัฐบาลไทยแบบนี้ ให้ใช้คำแบบนี้ครับผมอาจจะไม่ได้แม่นนะครับเหนือฟ้าอากาศแต่อย่างใดแต่ผมมั่นใจว่าเลขในตารางนะครับออกผลรัฐบาลไทย2ตัวและ3ตัวเกือบทุกงวดคำว่าเกือบทุกงวดคือนับไปเลยครับย้อนหลังไป7งวด8งวดผิดสักงวดหนึ่งไม่มีเลยสักงวดหนึ่งนอกนั้นมีแทบทุกงวด ไปดูย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ย้อนกลับไปดูได้เลยดู รัฐบาลไทยงวดนี้เฮียตี๋คนรักหวยนะครับบอกแล้วว่าให้เด่น7ลอง8ชอบเลขไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ ใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาได้ทำไมปีนี้ไม่มี4เลยคะที่ไม่มี4เพราะว่าเป็นเลขที่ผมคำนวณแล้วว่าอยู่ในกลุ่มที่ดับแต่ผมจะไม่บอกนะว่าหน้าไลฟ์สดเนี่ยมันจะมีโอกาสไม่เข้าคือผมบอกให้เลยว่าเลขในตารางผมคัดมาแล้วคัดมาเป็นพิเศษคุณสังเกตได้เลยนะครับเหมือนหวยลาว ใช่ไหม ที่เมื่อคืนนี้คนบอกว่าเลขมีอยู่เลขหนึ่งที่มันไม่มาแล้ว12งวดแล้วมันก็ไม่ได้มาต่อเนื่องเลยคุณจะสังเกตได้เลยว่ามันไม่มีเลยครับ มันไม่มีเลยฮะมันไม่มีเลยทำไมผมถึงฟันดับเพราะมันไม่ได้อยู่ในกลุ่มเลขชุดนี้เดือนนี้และช่วงปีนี้นะครับดูนะครับมันจะมีชุดเลขนะครับที่บางตัวเลขเนี่ยมันมีโอกาสออกแต่ออกยากมากนะครับนะผมเคยบอกว่า เคยฟันดับหน้าไลฟ์สดแล้วมันมาผมไม่อยากหน้าแตกนะเพราะฉะนั้นผมใช้คำว่ามีโอกาสออกน้อยแล้วกันนะมีโอกาสออกน้อยนะครับงวดที่แล้วออก76นะครับของรัฐบาลไทยนะครับผมงวดนี้ผมให้ระวัง นะถ้าเป็นเด่น7รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับควรระวัง เดี๋ยวให้ดูงวดที่แล้วมันออกไปแล้วเด้อ มันออกไปแล้วเด้อ76เนี่ยมันจะมาออก76ตัวเดิมไม่ได้แต่มันมีโอกาสนะครับที่จะไปจับคู่กับข้างบนนั่นคือให้ระวัง72นะงวดนี้นะรัฐบาลไทยนะใครจะบอกว่าเลขผมไม่ดังเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่านะแต่ผมคำนวณตามความเข้าใจและทุกงวดผมคำนวณแบบนี้นะครับ72ครับงวดนี้ให้ระวังส่วนรอง8ให้ระวัง83ออกบ่อยนะผมบอกให้เลขนี้ออกบ่อยมาก72 83 6ตรงนี้แหละครับ ที่มันจะไหลถามว่าไหลไปแล้วมันไหลอะไรไปบ้างไหล6 0 5 6 1 6 2 6 7งวดนี้ให้ระวัง3 6 6 3เข้าใจไหม ใครชอบ62ใครชอบ68ซื้อผมให้ระวัง63เพราะผมต้องคำนวณตามสูตร นะนี่คือกลุ่มรัฐบาลไทยที่น่ากลัว ฟังนะครับใบแนวทางใบนี้เนี่ยมักจะออก2ตัวบน3ตัวบนซะบ่อยนะใครอยากได้2ตัวล่างเน้นๆแนะนำให้เข้ากลุ่มนะครับกลุ่มผมชื่อแอดมินมีโชคใครอยากเข้ากลุ่มเฮียตีสามารถขอแอดมินเข้ากลุ่มได้ที่ลิงก์ด้านล่างกดลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มได้เลยเฮียตีแจกฟรีทุกคนไม่ต้องเสียเงินสมัครเว็บอะไรทั้งสิ้นใครอยากเข้ากลุ่มเฮียตีคนรักหวยขอแอดมินที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้นผมพูดชัดประกาศชัดเจนทำไมต้องเข้าคะทำไมต้องอยู่ในกลุ่มเพราะในกลุ่มจะมีชุด2ตัวล่างเน้นให้ด้วยนะครับ2ตัวล่างจะเน้นอยู่ในใบแดงนะครับใบแดงมี3หางเท่านั้นชุดนี้ชอบออกข้างบนครับทำไมถึงต้องมีแนวทาง2ใบเพราะเราคำนวณตะกี้นี้ใครที่ทันฟังผมนะผมคำนวณจากหลัก3ตัวบนตลอดเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ใบสีขาวมันจะออก3ตัวบนออก2ตัวบนมันไม่ใช่เรื่องแปลก สายด่วนอยากได้2ตัวล่างไปดูในกลุ่มผมจะแจกให้ในกลุ่มนะครับเท่านั้นนะเด่น6ใครตามได้ตามนี่เป็นไงอาจารย์อะไรเนี่ย อาจารย์อะไรขอเรียงนามหน่อย863อ่ะมาดูครับ งวดที่แล้วหวยรัฐบาลไทยออก782นะครับ นะ ผมให้อาจจะดูฟังดูโง่นิดนึงนะ แต่รัฐบาลไทยเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผมบอกไว้เลย งวดนี้รัฐบาลไทย3ตัวหางแรกคือ783ให้ระวังไว้738 783ให้ระวังไว้นะครับอีก1ตัวรัฐบาลไทย783นะครับอีกตัวหนึ่งผมจะให้ระวัง672นะครับจะสังเกตได้ว่า เลขพวกนี้เนี่ยมันคือเลขเก่างวดที่แล้วทั้งหมดเลยนะครับมันคือเลขเก่างวดที่แล้วทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้ว หวยออกตัวเก่าครับสลับตำแหน่งฮะงวดนี้ฮะตามที่ผมคำนวณครับ ตามที่ผมคำนวณครับ จากที่ผมคำนวณนั้นมันจะออกเลขเก่าแต่สลับตำแหน่งครับนี่คือ แนวทางรัฐบาลไทยประจำวันที่1กันยายน2566ครับใครตามได้ตามใครไม่ อยากตามแคปหน้าจอไว้ดูได้นะครับนะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยให้เฮียตี๋คนรักหวยด้วยจำคำเฮียตี๋ไว้นะครับวันนี้วันที่26สิงหาผมลงให้ก่อนหวยออก5วันใครช่วยเป็นพยานให้ผมด้วยนะครับช่วยเป็นพยานให้ผมด้วยผมลงแนวทางนะครับ เราสูตรเองนี่แหละ จับมาเรียกเพราะเฮียตี๋เลยถูกหวยเราโอเคแคปหน้าจอพิมพ์คำว่า